สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo และคลิปนี้เราก็มาอยู่ด้วยกันกับ การทดลองนะครับผมซึ่งหลายๆคนก็จะมี สิ่งนี้อยู่ นั่นก็คือ Bearing ตามที่เห็นข้างหน้าของทุกคนจะเห็นว่า Bearing ทั้งสองตัวนี้ มันจะเกิดคราบสนิมขึ้น และก็ มันไม่สามารถที่จะหมุนได้ด้วยนะครับนี่เดี๋ยวผมหมุนให้ดูเลย นี่หมุนไม่ได้ตัวนี้ก็หมุนไม่ได้เหมือนกันนะครับซึ่งถ้าเราถอดออกมาแล้วนะครับผม ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะผมก็จะทำเหมือนผมนั่นก็คือซื้อ Bearing ใหม่มาเลยแล้วก็ทิ้งชุดนี้ไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกันดูนะครับกับ น้ำยาสองประเภทนี้ที่ผมได้เตรียมไว้แล้วนะครับนั่นก็คือ ฝั่งขวามือจะเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำแล้วก็ฝั่งซ้ายมือจะเป็นน้ำยา ซักผ้าขาวนะครับเดี๋ยวมาดูว่าทั้งสองตัวนี้ ตัวไหนที่มันจะสามารถฟื้นฟูให้กับ Bearing ทั้งสองตัวนี้ให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วก็มาดูว่า ตัวไหนด้วยที่มันจะสามารถกำจัดคราบสนิมที่ติดอยู่แบบนี้ ของ Bearing ทั้งสองตัวนี้ ให้มันออกหมดตอนนี้ ผมก็ได้เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเอาลงก่อนนะครับอันนี้น้ำยา ซักผ้าน้ำยาฟอกผ้าขาวแล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำ โอเค ก็เพื่อความชัดเจนนะครับผมจะใช้ ขวดน้ำใสๆเพื่อให้เห็นด้านในแล้วก็เห็นปฏิกิริยา ที่น้ำยาทั้งสองตัวนี้จะทำกับ Bearing ทั้งสองตัวนี้นะครับผมโอเคก็ส่วนแรก ผม จะใช้น้ำยา ล้างห้องน้ำเทลงไปฝั่งนี้ก่อน เอาประมาณไหนกันเลย เอาแบบว่าพอประมาณก็แล้วกันนะครับทุกคน ก็เผื่อมันกลับมาใช้งานได้อีกครั้งเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะประหยัดเงินประหยัดงบนะครับต่อไป อีกสักนิดนึงนะครับผมก่อนที่เราจะทิ้งนะครับก็ใช้ให้มันแบบคุ้มๆไปเลยนะครับผมเนาะโอเคฝั่งนี้เราก็ จะเทน้ำยา ฟอก ผ้าขาวเออผมก็เริ่มติดพูดติดๆแล้วนะครับ <laughs> โอเค จะเห็นว่าสีมันจะต่างกันเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนี้มัน มันยังน้อยเกินไปเนาะเดี๋ยวเทลงไปอีกนิดนึงก่อนดีกว่า โอเคได้ประมาณนี้นะครับ โอเค ข้อควรระวังในการทำแบบนี้นะครับผมคืออย่าให้ น้ำยาล้างห้องน้ำผสมกับ น้ำยาฟอกผ้าขาวนะครับผมเพราะว่าสองตัวนี้ มันไม่ถูกกันนะครับทุกคนโอเค ก็เดี๋ยวผมจะใส่ Bearing ตัวใหญ่ ไปในฝั่งน้ำน้ำยาล้างห้องน้ำก่อนนะครับ วับ ดูซิมันจะเป็นยังไงบ้าง อ่า ดูนะครับทุกคน ตอนนี้มันยังไม่ทำปฏิกิริยานะแต่รู้สึกว่ามันขาวขึ้นนะทุกคนเห็นไหม น่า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  มันจะมีน้ำเหลืองๆออกมาจาก Bearing แล้วก็ขอบ Bearing มันจะเริ่มขาวขึ้นแล้วนะครับ จะเห็นว่ามันสลายคราบสนิมนะครับ อ่า เดี๋ยวผมหาอะไรมาเขี่ยๆนิดนึงก่อนดีกว่านะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค ให้มันขยับสักนิดนึงนะ เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับนี่เห็นไหม เดี๋ยวเอาฟองมันออกก่อนนะครับผมรู้สึกว่า ตรงข้างๆเนี้ย มันจะเริ่มขาวแล้วนะครับนี่เห็นไหม มันจะเริ่มขาวแล้ว ซึ่งก่อนที่เราจะเอาลงไปมันจะเป็นสภาพแบบนี้นะครับนี่ โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ แบบนี้ก่อนนะครับผมแล้วเรามาดูฝั่งนี้กันฝั่งนี้ก็สภาพก็เป็นแบบนี้นะครับผมสองฝั่งเลยนะไม่ใช่ฝั่งเดียวนะครับนี่แล้วก็Bearingก็หมุนไม่ได้ โอเคจะเอาลงไปใน น้ำยาซักผ้าขาวนะครับ ปึ๊บ มันก็เริ่ม เริ่มสลายคราบเหมือนกันนะครับ แต่ ตามที่ผมมองดูนะ ฝั่งนี้จะทำปฏิกิริยาแรงกว่านะครับนี่ ฝั่งของน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับผมนี่นี่นี่ดูดูดูทุกคน มันเกิดฟองขึ้นแล้วนะครับ อ่าแล้วก็Bearingก็ขาวเริ่มขาวขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ สักครู่หนึ่งนะครับดูซิว่า มันจะขาวได้ขนาดไหนนะครับผมแล้วBearingนะครับมันจะ กลับมาหมุนได้เหมือนเดิมไหมโอเคเดี๋ยวตอนนี้ก็ รอมันก่อนนะครับซึ่งถ้ามันกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับทุกคนผมบอกเลยว่าโคตรเจ๋งนะครับเพราะว่า มันจะทำให้เราเนี่ยประหยัดเงินน่ะBearingลูกหนึ่งมันก็ ราคามันก็ ประมาณ สามสิบ สี่สิบ บางลูกก็เป็นร้อยเลยนะครับเนาะแต่ถ้าทำแบบนี้ได้โอ้แล้วก็ประหยัดเงินในส่วนนั้นไปได้เยอะเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวรอสักหน่อยก่อนนะครับ รอให้มัน ทำปฏิกิริยากันก่อน อ่า ดู คราบออกเยอะมากเลยนะครับสำหรับฝั่งนี้ เดี๋ยวผมจะเขย่ามันนิดนึงเพื่อให้ น้ำยามันเข้าไป แล้วก็ให้มัน ทำปฏิกิริยา โอเค จะเห็นว่าสีของ อ่าน้ำยาล้างห้องน้ำมันจะเปลี่ยนสีแล้วนะครับจาก เราเทลงไปครั้งแรกสีม่วงเนาะตอนนี้มันจะออกเป็นสีเขียวๆแล้วนะครับ ว้าว โอเคเดี๋ยวมาคนฝั่งนี้ ฝั่งนี้ออกไหม ฝั่งนี้ไม่ค่อยออกนะครับทุกคน โอเคก็ไม่ค่อยออกนะครับ โอเคเดี๋ยวมารอดูฝั่งนี้กัน โอ้ ฝั่งนี้เริ่มเปลี่ยนสีเลยนะครับ จากน้ำสีม่วงเป็นสีเขียวเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเอาขึ้นมาดูสักนิดนึงก่อนนะครับผมว่ามันเป็นยังไงบ้าง โอ้โห นี่นะครับ ขาวเลยอ่ะ ขาวมากนะครับทุกคนขาวขาวแต่ไม่รู้ว่า ตอนนี้มันหมุนได้หรือยังนะครับผมเพราะว่า ตอนนี้คือผมไม่ได้ใส่ถุงมือด้วยนะผมก็ไม่อยากจะจับมันสักเท่าไหร่นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมปล่อย มันแช่ไว้ตรงนี้อีกสักนิดนึงก่อนดีกว่านะครับ ว้าว โอเคส่วนฝั่งนี้ ฝั่งนี้ยังไม่ออกเลย ยังปกติอยู่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ทำปฏิกิริยาใดๆทั้งสิ้นนะครับโอเค โอเค โอเคตอนนี้ผมก็ พยายามเขย่า ให้มันแบบว่า โดนทุกซอกทุกมุมนะตามจริงมันก็ไม่ต้องเขย่าก็ได้นะผมแต่เพื่อให้มันเกิดปฏิกิริยาอย่างรวดเร็วนะครับผมผมก็เลยต้องเขย่า โอเค ว้าวทุกคนมันใสอะ ใสมาก อ่าโอเค มาเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาให้ดูก่อนนะครับ ว้าว ดูสิครับทุกคน อันนี้คือฝั่งของ น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ ที่มีการแช่ไว้ ในเวลาแค่ประมาณหนึ่งเท่านั้นส่วนฝั่งนี้ เวลาที่แช่ไว้ก็ ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่า ดู ฟึบ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ยังเป็นแบบว่า ธรรมดาอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอเอาน้ำยานี้ ลงข้างล่างก่อนนะครับ อ่าแต่ว่า ลูกปืนตอนนี้Bearingตอนนี้ขยับตัวได้ไหม อ่ะเดี๋ยวผมขอ ล้าง ให้น้ำยาล้างห้องน้ำกับน้ำยา ฟอกผ้าขาวเนี่ยออกจากตัวBearingก่อนนะครับผมเดี๋ยวมันจะ กัดมือผมนะครับโอเค เดี๋ยวผมขอเตรียมน้ำก่อน เรียบร้อยนะครับ คนดูทุกคนตอนนี้เราก็สามารถฟื้นฟูBearingเก่านะครับจาก ที่ตอนแรกมันจะมีสภาพเหมือนกับฝั่งซ้ายมือของผมนะครับแบบนี้เลยแล้วก็หมุนไม่ได้ หลังจากที่เราแช่ไปใน น้ำยาล้างห้องน้ำแล้วสภาพมันก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ใสขาวมาก และที่สำคัญ นี่นะครับ หมุนได้ กลับมาหมุนได้เหมือนเดิม โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมจะลอง อัดจระบีเข้าดูนะครับ ว่า มันเสียงมันอ่ะ จะเหมือนเดิมไหมเอ้ยไม่ใช่เหมือนเดิม มันจะสามารถที่จะแบบว่า เหมือนกับ อ่าจระบีใหม่ไหมนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะอัดจระบีลองดูนะครับนี่ผมก็จะเอาจระบีใส่ไว้อย่างนี้ แล้วก็ทำแบบนี้นะครับ ทำไมผมถึงทำแบบนี้นะครับทุกคนจะเห็นว่า จระบีมันจะดันขึ้นมาตามร่องเห็นไหมครับ อ่า อันนี้วิธีการอัด จระบีกับ Bearing นะครับ ให้มันเข้าไปทุกซอกทุกมุม ของ Bearing เห็นไหม มันจะดันขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม อ่า แบบนี้เข้าไปทุกทุกซอกทุกมุมแน่นอนนะครับ นี่ โอเค ว้าว โอเค ว้าว เริ่มเล่นจระบีแล้วนะครับตอนนี้ผม แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อคนดูแล้วก็เพื่อความอยากรู้ของเรา ฟับโอเค อ่าเดี๋ยวผมเช็ดทำความสะอาดก่อน อ่ะเดี๋ยวขอเช็ดมือก่อนนะครับ ว้าว นี่แล้วก็ทำความสะอาดมันนิดนึงนะครับ นี่ ว้าว ว้าว เป็นไงบ้างครับ ทุกคน เหมือนกับจระบีใหม่เลย นี่นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อย ก็ได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับ Bearing เก่านะครับที่ เรากำลังจะทิ้งนะครับมันสามารถที่จะ เอากลับมาใช้งานได้อีกครั้งนะครับผมโดยที่ ใช้แค่ น้ำยาล้างห้องน้ำ เอานำมาแช่นะครับผมเอาเอาเอา Bearing เก่าของเราเนี่ยนี่นะครับสภาพแบบนี้เลย ติดแล้วก็ไม่สามารถใช้งานได้ นี่สภาพแบบนี้เลยนะครับผมเอามาแช่เราใช้เวลาแค่ไปแค่ไม่ถึงห้านาทีนะครับเมื่อกี้ Bearing มันก็ออกมาแบบนี้เลย อ่าเรียบร้อยนะครับผมจากนั้นเราก็อัดจระบีเข้ากับ Bearing พร้อมใช้งาน แค่นี้นะครับเราก็สามารถประหยัดตังค์ไปได้อีกหนึ่งอย่างแล้วนะครับผมโอเคนะผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมถูกใจยังไงก็ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ การทำคลิปของช่อง NuT EATo ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้า